ซิ่นหมักโคลนเนื้อนุ่มสีสวยละมุนตาค่ะ สวัสดีค่ะ นกซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยเอาซิ่นสวยๆงามๆชมกันอีกแล้ว วันนี้พามาชมด้วยอันนี้สีเทานะคะ ผืนนี้สีเทานะคะ ดอกดาวกระจายกับดอกผักแว่นนะคะ อันนี้ก็จะพื้นออกโทนม่วงนิดนึงยกดอกด้วยสีเงินนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดทีละผืนกันเลยค่ะ ผืนนี้นะคะเป็น พื้นสีเทานะคะ แล้วก็ยกดอกด้วยสีเทาค่ะเห็นไหมคะ สวยสุภาพเรียบร้อยค่ะ ใส่ได้ทุกเทศกาลค่ะอันนี้ ผ้าหมักโคลนลักษณะคือเนื้อนุ่ม พริ้วมีน้ำหนักนะคะ นุ่งสบายระบายความร้อนได้ดีค่ะ แล้วสีไม่ตกนะคะ เนื่องจากว่าเราได้ทำการดูแลผ่านกระบวนการ ฟิกสีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นลายดาวกระจายค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ต่อด้วยเชิงนะคะ เล่นสีนะคะ เห็นไหมคะว่าก็จะเป็น ข้างบนเป็นสีเทาข้างตรงกลางเป็นสีออกโทนแดงนะคะ แดงแล้วก็ข้างล่างก็สีเทานะคะ ลายต่อเชิงด้วยลายน้ำอ่างค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ยกดอกด้วยสีเทาเหมือนกัน เฉดสีเดียวกันกับตัวซิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นงานก็จะแบบว่า เป๊ะมากสวยมากค่ะ นะคะ นุ่งแล้วดูดีดูหรูดูแพงนะคะ ผืนนี้ เพราะว่ามันเป็นสีที่แบบว่าเย็นใส่แล้วเย็นใจค่ะ สบายตาในการมองด้วยค่ะเดี๋ยวมาดูอีกผืนหนึ่งนะคะเดี๋ยวนกเอามาให้ชมวันนี้ค่ะ ส่วนผืนนี้นะคะเป็นลายผักแว่นค่ะ สีจริงจะออกลักษณะนี้เลยค่ะ พื้นจะเป็นสี ยืนม่วงแล้วก็พุ่งม่วงม่วงมังคุดนะคะ แล้วก็พุ่งด้วยสีเงินเหมือนดอกเลยค่ะ ดอกผักแว่นนะคะ ก็จะเป็นสีเงินนะคะ ก็จะเป็นสีนี้นะคะงานจริงก็จะสวยค่ะ ผืนนี้งานจริงนะคะ สุภาพเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ งานจริงจะออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยหัวโทนนี่ค่ะ สีชมพู กะปินะคะ นี่เลยค่ะ งานจริงสีนี้เห็นไหมคะ ดอกก็จะสวยงามค่ะ อันนี้ดอกผักแว่นนะคะ ลักษณะนุ่มพริ้วนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเชิงที่ยกดอกด้วยสีเดียวกันนะคะ สีเงินค่ะ แล้วดู รายละเอียดของดอกนะคะ อันนี้จะเป็นลายประยุกต์เชิงนะคะ ตั้งแต่นกคาบข้างบนเห็นไหมคะ สไลด์เฉดสีนะคะ เชิง ก็จะเป็นสีออกโทนม่วงแล้วก็ส้มแล้วก็แดงนะคะอันนี้สไลด์เฉดสีตามแบบฉบับของสุโขทัยเราค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใส่แล้วนะคะ ผืนนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ สีเย็นใจนะคะ ใส่แล้วสบายตาคนมองก็ ยิ้มยิ้มเลยค่ะว่าสีนี้ดูแล้วสวยหรูดูแพงค่ะ เนื้อนุ่มใส่สบายนกบอกแล้วลักษณะของซิ่นบ้านเราค่ะ ทิ้งตัวนี่นะคะ ใครสนใจทักทายนกมาได้นกให้ ID Line ไว้ที่รายละเอียดของข้อมูลนะคะ หรือว่าทักไปที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองได้ค่ะ นะคะ ใครที่ชอบชมซิ่นนะคะ นกฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือกดกระดิ่งเพื่อไว้รับชมนะคะ ซิ่นงามๆของศรีสัชนาลัยได้ค่ะ ชุดนี้ปูผ้ากาวแล้วในราคา 2,200 บาทนะคะ สามารถทักถ่ายถามได้เลยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ